เรามีรถเข้าใหม่มา เจ็ด คันเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูทีละคันกันครับมา คันนี้เป็นรถยุโรปนะ Mazda สอง เช่นเดียวกัน พันสามร้อย High Connect แต่คันนี้ได้เป็นปีใหม่หน่อย ไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบแปด นะครับ สวัสดีครับผมนะมาอยู่กับวินอีกทีนึงนะครับวันนี้นะเมื่อสักครู่ก็น่าจะได้เห็นกันแล้วนะครับเรามีรถเข้าใหม่มา เจ็ด คันเลยนะครับนี่สไลด์อ่ะเขาเรียกว่าอะไรขึ้นเทรลเลอร์มาส่งนะครับสองหางเต็มเต็มคันมาเลยนะครับผมมาเดี๋ยวผมพาไปดูทีละคันกันครับมา เริ่มที่คันแรกเลยนะครับนี่คันนี้เป็นรถยุโรปนะราคาป้ายแดงเนี่ยสามล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทนะครับมาอยู่เป็นมือสองที่ Perfect Car รถอายุ หนึ่ง ปีไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน โลนะครับราคาเหลือเพียงแค่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับราคาหลังหักส่วนลดโปรโมชั่นแล้วสำหรับจัดไฟแนนซ์นะราคานี้นะซื้อสดก็สองล้าน สามแสนสี่หมื่นบาทเอาไปเลยนะฟรีค่าโอนค่าดำเนินการคันนี้เป็นรุ่น เอส เก้าสิบ hybrid t8 นะครับ inscription นะครับผม อ่าคันนี้เข้ามาใหม่นะครับสดๆร้อนๆเลยนะรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสีดำหล่อๆแบบนี้warranty ศูนย์ยังเหลือนะคันนี้warranty สาม ปี หนึ่งแสนโลนะจากศูนย์ Volvo Thailand นะครับผมแล้วก็ไปดูที่เหลือกันบ้างอีก หก คันนะมาด้านนี้เลย สีขาว ขวามือก่อนเลย Honda แบรนด์ยอดนิยมนะ Honda Jazz ป้ายแดงไม่มีผลิตแล้ว Perfect มีมาเติมอีกแล้วอีกที่สำคัญเป็นสีขาวด้วยรุ่นย่อยเป็น V Plus นะคันนี้ V Plus มีชุดแต่งมารอบคันเลยนะครับราคาสุทธิเนี่ยเหลือเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทคันนี้ผ่อนประมาณ แปดถึงเก้าพัน นะครับผมผ่อนประมาณ แปดถึงเก้าพัน นะครับ Honda Jazz คันนี้ สีขาวหล่อๆปี สองพัน สิบเก้า นะครับผม สิบเก้า เลขไมล์ หกหมื่นเก้าพัน โลนะใครหาอยู่ติดต่อสอบถามเข้ามาได้รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้เก็บงานใดๆเลยทั้งสิ้นนะถัดมา ด้านนี้เลยไล่ด้านนี้ไปเลยครับโอเคคันนี้เป็น Honda Civic นะ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบ หกจุดหกเจ็ด นะครับ ไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน โล คันนี้ได้ท่อคู่ Akrapovic มาด้วยนะครับผมแอบไปดูมานะครับล้อแม็กเดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนให้นะไม่ต้องห่วงคันนี้นะครับผมไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับราคาเหลือเพียงแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทหลังหักส่วนลดเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ได้เป็นสีขาวหล่อๆแบบนี้เดี๋ยวล้อแม็กเดี๋ยวเราจัดล้อแม็กเดิมใส่ให้ไม่ต้องห่วงนะครับผมโอเค ถัดมาครับเป็น รถ เก๋งไซส์เล็กนะอีโคคาร์ที่ภายในกว้างมากๆอีกหนึ่งคันนะเป็น Nissan Almera หนึ่งจุดสอง e Sportech นะครับผมไมล์ หกหมื่น เหมือนกันคันนี้ไมล์น้อยเหมือนกันนะปี สองพันสิบแปด สีดำแบบนี้นะครับราคาหลังหักส่วนลดแล้วนะครับเหลือเพียงแค่ สามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง สามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท ฟรีค่าดำเนินการ สองหมื่น บาทเช่นเคยนะครับผมมา กระบะ แบรนด์อเมริกาอีกหนึ่งคันนะ Ford Ranger นะครับคันนี้เป็น Wildtrak ด้วยนะครับผมเป็น Wildtrak ด้วยนะ สี่ประตู Wildtrak เครื่อง สองพันสอง เกียร์ออโต้นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับไมล์เนี่ยอยู่ประมาณ แปดหมื่นสามพัน โล ไมล์แท้ แปดหมื่นสามพัน โลนะครับไมล์แท้ทุกคันนะของเรานะครับ แปดหมื่นสามพัน โล ราคาเนี่ยหลังหักส่วนลดแล้วนะครับเหลือเพียงแค่ หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทได้ Ford Wildtrak ไปใช้นะป้ายแดงเป็นล้านนะคันนี้ป้ายแดงเป็นล้านนะใครหาอยู่ Ford Gear Auto สี่ประตูคันนี้เลยนะครับก่อนหน้านี้มีคันหนึ่งขายออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมใครหาอยู่ก็รีบเลยนะแล้วก็มาดูสอง Mazda ของเรานะสอง Mazda ของเราคันนี้เป็น Mazda เครื่องพันสามนะครับสีแดงปี สองพันสิบหก ราคาเนี่ยอยู่เพียงแค่ สามแสน ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับหลังหักส่วนลดโปรโมชั่นไมล์ เก้าหมื่นหกพัน ปี สิบหก เครื่องพันสาม High Connect สีแดงแบบนี้นะครับ คันนี้ผ่อนประมาณเดือนละ ห้าหกพัน นะอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับผม แล้วก็อีกคันหนึ่งครับคันสุดท้ายและแต่ไม่ท้ายสุดนะ Mazda สอง เช่นเดียวกัน พันสาม High Connect แต่คันนี้ได้เป็นปีใหม่หน่อย ไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาหลังหักส่วนลดแล้วเหลือเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ชอบเทาชอบขาวเลือกกันได้นะ Honda Jazz มี Civic มี Nissan Almera มี Ford Ranger ก็มี แล้วก็ Volvo สุดๆแล้วครับ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อน ใครสนใจคันไหนก็รีบโทรเข้าเข้ามาได้เลย อยากดูรูปคันไหนเป็นพิเศษภายในภายนอก ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ